คะแนนนี่ครับ
เออสองรอบ40ก็ไปเป็นการสอบร้องเพลงนะครับ สอบร้องเพลง
เอาหลอดว่าในพอหลอดไว้เลย
ประกาศสิทธิ์ที่เป็นคนนั่นเว้าเห็นว่า เออแก้วเลยนะครับ เด็กเกรดซี่อีกแล้วพี่นี่
ไกลแล้วไกลแล้ว บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ผู้ใดบ้าซื้อใหม่
ไม่เคยทอดทิ้ง
acting ไงมันต้องมี acting อย่างนี้แหละ
ไม่เคยเสียใจ
เอาขวดน้ำถือขวดน้ำมันไหมเนี่ย
ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ย
เจ็บท้องดิ
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาสละไอ ให้แทนหัวใจ โอ้ย คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา ไม่ได้แหบไม่ได้วะ คอยจะคอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ
โอ้ย acting ดีวะนายไหม
ดนตรี
เอาพูดดังๆมานี่ <laughs> เอาดนตรีก่อนใช่ไหมโอ้แก้ว แก้วแก้วแก้ว
กัปตันลองว่า กัปตันร้องเพลง ร้องเพลงอะไรเนาะ บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
โอ้
ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ
เฉพาะเกียรติซีนี่ประกาศสิทธิ์
จะให้ทำไง
เสียงนุ่มมากนะครับ
นุ่มมาก จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สติไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสละไอ
โอ้ มีมันไหม
ให้แทนหัวใจ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะรอเวลา ที่เธอจะเห็นใจ
ดังๆเลยดังๆเลย
เปียโนดังสายน้ำเพลงยามความรู้สึก
โซโล่ไหม
แรงตรงไปลึก
เอา
ก็ไม่นัก
เยี่ยมเยี่ยมแจ๋วเลยแจ๋วเลยดังๆเลย
กีตาร์คนดังร้องไห้
เออ
โอ้ยรักใจเหลือเพียงบทเพลง
เออ
เรื่องกระซิบเบาๆเราคือคำลับ
โอ้เสียงหนุ่มดีว่ะ
ความภูผามหาศาล หวานใจน้ำผึ้งหอม
ใจมากน้ำผึ้งหอม
ไม่เปรียบปากคำรัก รักอย่างเดียว รักเดียว รักเดียวใจเดียว
เออ
จริงใจซื่อสัตย์
เออ
รักพันซื่อตรง
จบแล้วครับจบแล้ว
เออ โอ้ประกาศสิทธิ์
เลขที่16ครับ
ประกาศสิทธิ์ก็จะได้เกรดซี่ด้วยนี่
สองครับสอง
เปิ้ลเปิ้ลอันนี้ยังไม่ทันได้สอบกลางภาคกันนี่
14ครับ
ขอสอบกลางภาค
วันละบอลเลย15อาจารย์ผมว่าไม่กินเฮ้ย14ครับ
เอาดูนักร้องยิงหน่อยเร็ว ให้คุณถ่ายคลิปหน่อยนะ
มาต่อมาต่อมาต่อแม่ตะเลิน
โอ้ในประกาศสิทธิ์ไหมซ้อมนานหรือยังนี่ ฮะ ได้ซ้อมไหมประกาศสิทธิ์ ได้ซ้อมไหมเพลงนี้ ไม่ได้ซ้อม
จับสูตรไหมครับ
อืม
เจ็บคอเลยกู บอกว่าต้องแรปว่าต้องแรป ต้องแรปนั่นบอกครับ
เอาเพลงใหม่แน่เพลงยังอีก
ว่าเนี่ยผู้ชายกูไม่เคยฟังเพลง
เออต้องเปิดคาราโอเกะตัวเนาะ มันจะมีเนื้อพร้อม
กำลังเขียนเพิ่มเพลงเกาหลีสันโซ่ครับเป็นโมกู
มันอาจจะคนละที่กัน
สอบไหม ครูอยู่ครับ
เอาเลย อยากอายก็ลง
ถ่ายคลิป เดี๋ยวคุยส่งเขาหมวดเขากลุ่มเธอนั่นแหละม.6ทำอะไรนี่
4/3
โอ้ม4 4/3คุยลืมครับ บอกมาแมนมาแมนครูอ่อนสอนม.6กูลืมเขา เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใส่กันไหล <coughs> ใส่ไปได้สอบยกมือขึ้น สอบกี่คนหนึ่ง
ผู้ไทยตอนทางผีได้
โอเคโอเค ซุ่มมัวหนาดังนี่นี่
ยังไม่เนี่ย มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้
โอ้ยเสียงคนสอบผมไม่ได้ยินมา
มีให้แค่นิดน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อย ไม่มีเงินตาม เจอเพลงกันเย็ก
พรุ่งนี้ไปสามคนหาคะแนนด้วยกัน ทำมาลองแบ่งคะแนนสู้กันได้ แบ่งคะแนนให้พวกนี้
มันหกคนครับ ครูครับ มันหกคนครับนี่เมื่อไหร่นะครับ ผมหาคนในคน
หน้าตาในสังคมไฮโซแม้จะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮโซ ฉันได้ไหมให้แกเข้าเป็นตายายให้มันไป สุดท้ายของดวงชีวิต เคียงคู่กันแบบนี้ร่วมด้วยเป็นธุลี
เดี๋ยวรอฟังผู้หญิงร้องนะครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายไลฟ์สดถ่ายคลิป เสร็จแล้วคุยส่งให้กลุ่มหมวดกลุ่มเทิร์นล่ะ4/3
มันก็ลงอยู่ดี
เธออยู่กับฉันสู้งานไปทุก โอ้มันแหลม
แรปแรปแรป
คันบ่ได้บอกนายประกาศสิทธิ์มันแรปให้นี่
คนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แก่
เว้ยประกาศสิทธิ์แรปดีได้มันนี่เสียงนุ่มขนาดเลย
รักกันบางอ่างเป่าบางที
คันเห็นหน้าจะแจกคะแนนเด้อ ถ้าไม่เห็นหน้าไม่ให้คะแนนนะครับ
ที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจอยู่กันกัน กับฉัน ให้แก่เข้าเป็นตายาย ให้มันไป
เค้กของเค้กเนี่ย
ของดวงชีวิต
มึงไปที่เขาจริง
กันแบบนี้ ร่วงโรยเป็นธุลี กลับสู่ธรณีบางนางมีไปพร้อมกัน บางนางไปพร้อมกัน
เตะทั้งถือทั้งหลอกนี่เตะ สู้หลอกฟังบอก สู้หลอก
สามคนนี้ไม่มีการวะนี่
แรงของแก่
ดนตรีดนตรีอันนี้ดนตรีดนตรี
ดนตรีดนตรีดนตรี ดนตรีดนตรี
จบพอดีละ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วนะครับลูกครับ
มันจบแล้วไอ้จบนะจบแล้วอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเข้าเป็นตายายให้มันไป สุดท้ายของดวงชีวิต เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลี ตามสู่ธรณีฟังทางนี้ไปพร้อมกัน ฟังลางไปพร้อมกันฟังลางไปพร้อม ฟังลางไปพร้อม
เพลงเขาออกมันร้องให้ตัวสิเด็กนอนหุ่นนี่
จบบริบูรณ์เย้ เอาสู้สู้อะไรกินข้าวหรือกินไง
สอง บอกว่ากูหมายถึงว่ามึงเอาเลยกินข้าวหรือกินไง
แม่ได้ไปเลย
20ครับจะลองแม่25,000สูงอยู่ไหม
ครับ3ครับ
เสียงยิ่งแบบ
อยากฟังแบบร้องเพลงก่อนก็พี่จริงไง
อีกกลุ่มนึงนะครับ
อีแบบมาเอาแม่มาผู้สูงแม่บอสิเปิดอันนี้ไปพร้อมนะ มันไม่เสียงกัน
บอกว่าวันไม่หนีก็ได้
ไปลองไปลอง
ไปยืนร้องยืนร้อง
เพลงร้องง่ายๆเลย
เออนั่นน่ะ
บอลูกไปโอ้ย ไปบุญ บ่มี
เอา
ไม่เห็นเนาะ ขอโทษแล้ว
เออผู้หญิงยืนเป็นระเบียบกับผู้ชายมึง
โน่เอาเปิดมา สาวเอียงมา
ดูนี่นะครับ ก็เป็นระเบียบของผู้หญิงนะครับยืนเรียงแถวกันดีนะครับแต่ผู้ชายนั่นเฮ้ยเอาไปข้างนอกผู้ชาย
โนแม่ยิง
เอาไว้อันนี้เอาอันนี้มาซ้ำกัน
พวกนี้เลี้ยวบางหนาครับแท้นะ
กรรมการมากุ้มครับ
การสาม
ไหนคะแนนไหม
มันตรง
คุณเธอเอง
ต้องลองทุกคนครับครู
เบิ้งตัวอย่างในประกาศสิทธิ์ยังถือต้องลอง
ก็ดีดีว่าไซแมนนะ
คือบ่เค้กอ่ะ
สีเลี้ยวเนาะ
เอาเปิดอันนี้ใส่พ่อ
โอ้
เดี๋ยวมันออกมาได้มันเปิดพร้อมกัน
เนาะอยู่บ้าน
เอ้ลองลอง กรรมการโมโห
ซุ่มกองเชียร์เนี่ย
เปิดร้านเที่ยววันรองเลยอยู่
มันก็สาย
การครั้งนี้เทศไทยนี่
จริงไง
คือสิหัว ลงมัวเมาห้ามคันแต่น้ำ จากตาจ้องยานทางน้องที่เปิดใน เจ้าผู้แก่ไปลา ใจเพพังตั้งแต่หังแต่เข้า ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่ดำเขา อยากจะลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจไม่ปวดร้าว จนมาพ่อเจ้าคน
มีคนสวรรค์นะครับนี่สวรรค์เสียงดีไรนะครับ
สมัครน้ำเว้ย ยัง ยังนี่
ขอเอานางไปจนแก่กอดรับใจเอาไว้แน่ ให้เจ้า
เสียงถึงเนาะ
ร้องเป็นกับผู้ชายผู้ชายนางห้องนี่
ลงไปกันได้
เจ็บใจ
ไม่ใช่หลีคนที่มึง
โจเจ้ามันเหรอ
กูได้ฟังหน่อย
ฟังเขาหน่อย
ครูถ่ายคลิปอยู่ไหมถ้าจะไปปวดฉี่ยังไง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพูดเองเลยมารอดว่ะ เดี๋ยวผมปี
ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube
ขออนุญาตจบคลิปสักนี้เลย